แล้วก็จริงๆมันมีอีเวนต์ก่อนหน้านี้ที่เป็น อีเวนต์น้องเต้าก้อนผจญภัยนะทุกคน เนี่ยคือเราไปได้แค่3หน้าเองทุกคน ก็ประมาณนี้แต่เราทำซากุระเหลือแค่สุดท้ายแล้วแต่ซากุระสุดท้ายทำไม่ได้สิคือมันไม่รู้จะทำยังไงดีแต่ว่าเราเหลือแค่ แมวน้อยผจญภัยซึ่งมันยังไม่ออกนะกิจกรรมเนี้ยแต่ว่ากระเต้าก้อนผจญภัยนี้คือจบนานแล้ว แต่ว่าเราเน้นไปเที่ยวที่ซากุระมากกว่านะคะแต่ว่าเราแบบเหลือที่สุดท้ายแล้วอะแต่ไม่รู้ว่ามันไปยังไงดีเพราะมันสุ่มเดินนะทุกคน การที่เรากินค่าความอิ่มเราก็จะเพิ่มด้วยนะเมื่อกี้คือ130ก็คืออันนี้เพิ่มแค่นี้เองคือยังวิ่งไม่ได้แต่ถ้าเต็มนี่คือจะวิ่งเร็วนะทุกคน แต่ถ้าแบบยังแดงๆอยู่เนี่ยคือ ได้แค่เดินนะทุกคน คือแบบอยู่ๆก็ฝนตกอะ <laughs> อะไรเนี่ยอยู่ก็ฝนตกแล้วเกมนี้มันดีอย่างหนึ่งก็คือเวลาฝนตกในหน้าตัวละครมันจะเปียกน้ำไหมนะมันแบบมันดูสมจริงนะแล้วก็มีหยดน้ำบนพื้นด้วย โอเคประมาณนี้เดี๋ยวกดออกแป๊บนึงทุกคน ออกมาจากที่บ้านละ ถ้าเราทำแบบแต้มกาแฟแบบประจำวันอันเนี้ยตารางเนี่ย ในแต่ละวันอ่ะอันนี้คือคน120นะทุกคนเรา จะได้ กดมาที่ถนนการค้าแล้วก็กดโค้ดแฟชั่นเนี่ยเราจะได้รับโค้ดแฟชั่นด้วยนะคะทุกคนก็คือได้ของทางซ้ายฟรีแต่ของทางขวาก็คือมันเปิดเป็น Battle Pass นั่นแหละแบบถ้าต้องการทางขวาเนี่ย มันจะต้องจ่ายด้วยตังค์ใน Steam จริงๆนะทุกคน นี่ได้รับ กุญแจพานพบนะคะทุกคน10อันในการที่เราทำครบ120เมื่อกี้นะคะตามตารางแล้วก็มารับตรงโค้ดแฟชั่นได้ เกมนี้คือให้หลายอย่างมากเราเข้าร่วมกิจกรรมสมบัติแห่งจันทราดีกว่าทุกคนเข้าร่วมนะคะทุกคน ก็ จำนวนตก6ครั้งก็คือ เราตกไปหยิบของได้เนี่ย6รอบนะอันนี้ก็คือถ้วยเล็กๆอันนี้แค่100เดียวถ้วยแบบแจกันอันใหญ่เนี่ย ก็จะได้130แต่ถ้ามงกุฎสีแดงๆอันเนี้ยก็จะได้190แต่ว่าอันเนี้ยมันน่าจะได้เยอะกว่ามงกุฎปะอันเนี้ย เพราะมันประกายมากทุกคน เดี๋ยวรอให้มันตรงๆดีกว่าหยิบได้นะต้องหยิบได้นะต้องหยิบได้นะ เอ๊ะขึ้นมาแล้วเท่าไหร่ อ๋อ182ได้น้อยกว่าแฮะไม่เป็นไร <laughs> เผื่อหยิบได้101ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเค หยิบขึ้นมา งั้นเราคงต้องเอามงกุฎเพราะมงกุฎน่าจะมากที่สุดใช่ไหมทุกคน มงกุฎมากที่สุดแหละ นี่ไม่โดนเลย ไม่เป็นไรน้องทำหน้าตกใจเลย เพราะว่าเราหนีบไม่โดนนะทุกคน โดนแล้ว 190นะทุกคน แล้วก็หนีบอีกหนึ่งอันก็จะเอาเป็นแจกันตรงนี้นะขึ้นมาแล้ว แมวโอเค รางวัลแต้มนะก็รับได้ที่ตรงนี้ก็คือวันนี้เราได้เป็นรองเท้านะคะทุกคนรองเท้า โอเค เมื่อวานได้เป็น แสงเสียงเป็นแสงเสียงลอนเล่นะทุกคน ได้เป็นต้มหูอันนี้ แต่ครั้งนี้ได้เป็นรองเท้านะ คือกิจกรรมเนี้ยเสื้อมีแค่ แป๊บนึงนะ 1 2 3 4 5 5 ชิ้นเองทุกคน คือสะสมเร็วมาก แต่จริงๆต้องการให้ครบอันนี้เลย ซึ่งเราทำได้ทุกๆกิจกรรมนะ ก็ถ้าเราต้องการให้มันครบนะ แต่ว่าแบบช่วงนี้คือทำครบเต็มแบบ 6,400 ทุกๆกิจกรรมเลย คือแบบได้อันนี้เลย แต่ต้องการแบบปาร์ตี้โคโลกเลยนะ มันเป็นเอฟเฟกต์เวลาถ่ายรูปนะ มันน่ารักดีอยากได้ด้วย แล้วก็เป้าหมายนะทุกคน เป็นกิจกรรมนะ อันนี้มันให้เรารับของได้ ถ้าเราทำตามอันนี้นะที่มันมี ไปทัวร์ไลน์ Makeover แล้วก็กดมาที่ทัวร์ไลน์หลักนะทุกคน มันจะเป็นให้เรา มาทำแบบ เกมนี้มันเหมือนเป็น mission แต่ละ mission ให้เราไปแต่ละด่านนะทุกคน เราลองดูนะ อันนี้คือใช้สีหัวใจนะ สีดวง กดข้ามเนื้อเรื่องไปเลย เพราะเราไม่ค่อยสนใจเนื้อเรื่องนะทุกคน แป๊บนึงนะ เราต้องผ่านอันนี้ให้ได้ก่อนอะ
I like your dress.
ต้
Are you a designer?
องผ่านอันที่มันเป็นยากก่อน มันถึงจะไปอันที่ง่ายได้อะ เดี๋ยวนะ โอเค ต้องใช้รองเท้านี้ซึ่งเรามีแล้วทุกคน โจทย์ของมันก็คือ ถ้าเราทำตามโจทย์เราจะได้เต็มเป็นแบบ perfect นะทุกคน สไตล์หลักก็คือหล่อเท่ สไตล์รองก็คือบริสุทธิ์นะทุกคน เรา search ตามนี้เลย หล่อเท่แล้วก็บริสุทธิ์ ต้องกดตามลำดับนะทุกคน ก็ใช้ผมอันนี้ แล้วก็ทำตามที่มันมีให้นะทุกคน เพราะว่ามันจะดีกว่าอันที่เราทำเองนะทุกคน เอาเสื้อนี้น่าจะดีกว่าหรือเปล่า ดูดีกว่า ใช่ ดูดีกว่า ก็ทำตามที่มันขึ้นให้สูงสุดนะทุกคน เราเอามันนั้นน่าจะดีกว่า ถึงแม้มันจะแต่งแล้วดูแบบ ดูไม่น่ารักก็เถอะ แต่ไม่เป็นไรนะทุกคน เพื่อคำว่า perfect นะทุกคน มันจะดีกว่า ที่เราจะได้แค่สุดยอดแบบปรับปรุงแบบไม่ก็กลางๆนะ มันจะไม่ดีนะทุกคน เราต้องทำให้มันได้ perfect นะ มันถึงจะโอเค กดไปที่ข้อมือแล้วก็ใช้กำไลเลย แหวนก็ต้องใส่ด้วยเพื่อเพิ่มความ perfect ของเรานะคะ <laughs> มันไม่น่ารักเลยอะ <laughs> ไม่เป็นไร กดคลิกเดียวจบนะ มันก็จะคัดเลือกตัวละครที่เราควรที่จะใช้สำหรับแมตช์ครั้งนี้นะคะ ก็คือตัวนี้นั่นเอง กดยืนยันเลย เนี่ยมันเพิ่มค่านะ ถ้าเราทำตามที่แบบกดคลิกทีเดียวอย่างนั้นนะ นี่ perfect เร็วมาก <laughs> เราต้องเชื่อเกมนะทุกคน เกมนี้เราต้องเชื่อเกม แต่หน้ามันก็ดีอยู่หรอก แต่แต่งตัวมันไม่เข้ากันไงทุกคน โอเค perfect นะทุกคน ออกเลย เราทำนี้ใหม่ไหม เพราะว่านี่ได้แค่สุดยอดเองทุกคน เราต้องการ perfect ทุกอันนะคะทุกคน
Are you okay?
กด แป๊บนึงนะ ขอดูนี่ก่อน Active งดงามสไตล์โลลิต้านะคะ ก็ Active งดงามสไตล์โลลิต้า ไม่รู้จะผ่านหรือเปล่านะทุกคน เพราะครั้งก่อนมันไม่ผ่านนะดิ แต่ครั้งนี้จะดีขึ้นก็ได้ อาจจะดีขึ้นนะทุกคน แต่ไม่รู้จะดีขึ้นหรือเปล่าอะดิ แต่จะดีขึ้นนะ โอเค เอาของ เฮ้ย มันไม่เข้ากันเลยอะ ไม่ <laughs> เป็นไร ไม่เป็นไร กดคลิก คลิกเดียวจบนะทุกคน กดยืนยันเลย เพราะมันจะคัดตัวที่เราควรที่จะใช้มานะ บุพเพช่วยเราได้นะทุกคน มันจะคัดเลือกบุพเพที่เราควรที่จะใช้ น่ารักนะ น่ารักแต่ว่าการแต่งตัวไม่เข้ากันเลย <laughs> แต่น้องน่ารักดี เออยังได้แค่สุดยอดอยู่อ่ะ ไม่เป็นไร ไม่ภูมิใจในตัวเองเลย แสดงว่างดงาม Active สไตล์โลลิต้านี่เรายังไปได้ไม่ไกลนะทุกคน เดี๋ยวค่อยมาแก้นะสุดยอดอันเนี้ย เพราะว่าถ้าเราทำแบบ perfect ทุกๆอันในอันเนี้ยแหละ เราจะได้ของตามนี้นะ แต่ถ้าเราทำได้แค่สุดยอดอันนึง มันก็จะขัดแล้วมันก็จะได้ของไม่ตามนี้ครบอะสิทุกคน คือมันจะได้อันนี้อะ แล้วมันจะแบบไม่ได้อะ เดี๋ยวค่อยมาแก้นะทุกคน เดี๋ยวนะ ไปที่ปกติแล้วก็ อ่ะ แล้วก็มา แมทนะทุกคน จะรอดไหมเนี่ย ไม่รอดแน่เลย มันต้องใช้ของพวกนี้ คือบางด่านมันต้องใช้ชุดที่มันแบบต้องการใส่อะทุกคน แต่ว่าแบบเราต้องมาแมทชุดเอาเอง ซึ่งมันนั่นมากเลยอะ มันแบบ ไม่นะ ไม่ได้อะดิ อยากลอง
I like.
อยากลอง ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เดี๋ยวแมท โอ้โห เฮ้ย หัวใจแต้มหัวใจไม่พอทุกคน แล้วก็อาจจะไปได้แค่ด่านเดียวเองอะ ไม่เป็นไร เราใช้นี้ได้ไหม เราไปแบบยาก แทน
New clues found?
เราไม่ไปแบบปกติ เราไปแบบยากแทน น่าจะไปได้นะทุกคน ขอซูมหน้าน้องใกล้ๆหน่อย น่ารักไหม <laughs> อันน่ารักดี ก็เป็นเรียบง่ายงดงามแล้วก็สไตล์ย้อนยุคนะ ถึงแม้เราไปปกติไม่ได้ เราไปยากก็ได้ ไม่ได้นะ เรียบง่ายงดสง่างามสไตล์ย้อนยุค เรียบง่ายสง่างาม สไตล์ย้อนยุค นี่สไตล์ย้อนยุค โอ้ก็สวยดีนะ แต่ชมพูมัน ไม่เข้าอ่ะดิ <laughs> ได้แค่สุดยอดไม่เป็นไรนะคะทุกคน เดี๋ยวแก้ได้ แก้ได้ เกมนี้มันแก้ได้นะทุกคน ข้อมือนะทุกคน แหวน ของพกพาเป็นกระเป๋า แต่ผมมันไม่ได้คัดมาให้เรานะ ดังนั้นเราต้องเลือกเป็นเรียบง่ายกับสง่างามนะ ต้องเอาผมที่เป็น เรียบง่ายกับสง่างามนะทุกคน คืนนี้ <laughs> ไม่เข้ากันเลย อ่ะ ลองดูว่าจะได้สุดยอดไหม โอ้ ถึงไม่เลวแล้ว สุดยอดหน่อยเถอะ โอ้ย perfect เลย แสดงว่าชุดนี้ดูดีมาก คนไลค์ให้เต็มเลย Perfect เรียบร้อยน้อง โอเค แต่นะ อันนี้เราไปไม่ได้เพราะเราต้องการชุดที่คราฟด้วยแว่นตาช่วงเวลาเก่าๆนะ แต่ว่าแบบมันไม่พอไง เพราะว่าหัวใจเรามันไม่โอเคทุกคน เราเลยคราฟชุดนั้นไม่ได้ แล้วก็ไปในด่านปกติไม่ได้นะทุกคน เราต้องมาเล่นด่านยากเอา ไม่เป็นไรทุกคน อย่างน้อยก็ผ่านๆนะคะทุกคน สวยหวาน active นะทุกคน น่าจะได้อยู่นะสวยหวาน active ง่ายผมนี้น่ารักจัง แต่เป็นชุดนี้เหรอ แสดงว่าเรากดชุดเซตได้ อันนี้เหรอ ไม่เอาอันนี้เหรอ อันนี้ดีกว่า ใส่เท่าที่มัน <laughs> ได้นะทุกคน ถึงแม้มันจะดูไม่สวยนะทุกคน แต่ก็ใส่ไป ได้แล้วหรือเปล่า ได้แล้วไหม แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวกดอะไรที่ช่วยดันให้มันเป็น perfect สักทีหนึ่ง อันนี้เหมือนจะไม่มีแหวน โอเค ก็ น่าจะประมาณนี้นะทุกคน <laughs> อันนี้ ได้ไหมได้ไหม perfect perfect นะ เหมือนท่าทางจะได้ perfect นะทุกคน ได้ไหม perfect โอเค โอเค เดี๋ยวนะ ขอออกไปดูหน้าตัวละครแป๊บหนึ่ง นั่นนะ ตู้เสื้อผ้า ก็โทษทำไมตาน้องดำจัง จริงๆมันไม่ได้ดำขนาดนั้นนะทุกคน <laughs> แค่เห็นเวลามันแมทชุดแล้วมันดูดำเฉยๆไม่เป็นไรทุกคน โอเค ได้130แฮะ ไปดูอีกหน่อยซิว่าโทรหลักจะผ่านเพิ่มไหม แป๊บนึงนะ เราต้องไปแมทอันนี้เพิ่มอะ แมทอีก2ครั้ง ครบไหมเนี่ย นึงนะ ขอไปดูการแมทชุดแป๊บนึง มันมีคอลเลคชันอื่นๆด้วยนะในการสะสมนะทุกคน แต่มันก็จะยากแล้วก็ใช้เยอะกว่านิดนึงทุกคน อันนี้เนาะ ต้องใส่ โอ้โห ขาดอีกหน่อยเดียวเอง อยากร้องไห้ ไม่ได้ ไม่เป็นไร อันนี้อีกหน่อยนึงได้ไหม ไม่ได้อีก โอเค เพราะว่าหัวใจไม่พอทุกคน โอเค แต่ให้ดูชุดแต่ละชุดที่เราสะสมได้นะทุกคน น่ารักทั้งนั้นเลย ชุดที่สะสมได้ก็คืออันบนๆ แต่อันนี้คือทุ่มเทที่สุดเลย ทางย้อมสีนี่ก็เต็ม12 สะสมก็เต็ม7 นี่คือทุ่มเทที่สุดคือชุดที่ชอบที่สุดนะทุกคน แต่ว่าจะเป็นสไตล์เป็นสไตล์นี้แล้วก็เป็นสไตล์นี้บ้าง แต่อันนี้คือชุดที่สะสมได้นะคะ ก็คือ ตรงนี้ แต่ว่าตรงนี้ยังไม่ได้นะทุกคน มันยังไม่ได้อะ ไม่ได้ อีกนิดเดียว เหลืออีก4ชุดแฟชั่นที่ต้องสะสมนะทุกคน เราแค่มาซื้อของที่เอาไว้ครับจากร้านค้าแบบ นิดๆหน่อยๆเฉยๆ นิดนึง มันจะได้ง่ายขึ้นนะทุกคน แล้วก็อันนี้ ซื้อเพิ่ม ไม่ต้องมีปัญหาเรื่องโกหรือเงินหรือเหรียญเลยนะคนมันหาง่ายมาก ก็ประมาณนี้แหละ แป๊บนึงนะ แมทเวลปรารถนาได้ดีกว่า เย้อีก4อัน มาเถอะนะนะมาเถอะ <gasps> ครบแล้ว ครบแล้ว ว้าว ทุกคน เป็นแบบเวลเลเวลปรารถนานี่คือครบแล้ว1ชุดนะ ชุดแรกเลย คือมันแบบเครียดกันยากมาก เพราะว่า มันต้องการของจากแค่ปรารถนาเท่านั้น ซึ่งของที่มันเอาไว้คราฟเนี่ย มันมาแบบ มันแบบ มันยากมากอะ เพราะว่ามันแบบวันหนึ่งได้แค่นิดเดียวนิดเดียวอย่างเงี้ยทุกคน อันนี้คือ10วันกว่าจะได้เกือบชุดหนึ่งเนี่ย โอ้โห โอ้ ได้150เพชรเลย ดีจัง แล้วก็ได้บุพเพด้วยนะทุกคน น่ารักอะได้ท่าเต้นด้วย น่ารักมากเลย โอเค ได้เลยนะ ลุกหน้า เครียดขีดสีย้อม โอ้โห ต้องเครียดสีย้อมให้เสร็จก่อนถึงจะเครียดลุกแต่งหน้าแล้วก็เครียดถ่ายรูปได้แล้วคน ถึงจะได้เหมือนหน้าปกอะถึงน่าจะได้เหมือนแบบหน้าปกอะทุกคน แบบหน้าเนี่ย ยากมาก แต่อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งนะ เวลปรารถนาอีกชุดหนึ่งนะที่สะสมยากมากเหมือนกัน เหนื่อยใจเลย เพราะว่าทุ่มไปเยอะมากเลยทุกคน แต่แค่ซื้อชุดเผื่อๆไว้ก่อนนะ ซื้อแบบเป็นร้านค้าเผื่อๆไว้ก่อนเผื่อแบบเหลือแค่แบบรอแมทชุดจะได้แบบคราฟทีเดียวเลยนะทุกคน อันนี้ก็มีเป็นท่าเหมือนกันนะ น่ารักมาก โอเค ชุดเซตอื่นๆก็มีนะทุกคน แต่มันจะ ยากเหมือนกันนะทุกคน ทำยากเหมือนกัน ยอมใช้30เพชรนะทุกคน ยอมในการแมท โอเค ก็ได้ประมาณนี้นะ ถึงแม้มันจะการเยอะมากๆเลยก็จริง แต่ว่า ก็อยากได้ชุดเซ็ตมาก เดี๋ยวซื้อนิดนึงนะทุกคน ใกล้เสร็จละ จริงๆไอ้ชุดนี้นะมันเป็นแบบชุดอาบน้ำมันดูน่ารักดี ซื้ออันหน้าๆเผื่อๆไว้ก่อนนะทุกคน ซื้อเผื่อๆหมดทุกอันแล้วนี่ อ๋อเหลืออันนี้นิดหนึ่ง ซิกหนึ่งอัน แต่มันใช้ของแบบมันเหมือนกันเกือบๆหมดเลยเนี่ย อันนี้เสร็จก็แค่แหวนเอง แต่อันนี้เสร็จลายบนตัวแล้วก็ติดตุ้มหู แต่เอาจริงๆมันสวยหมดทุกอันเลยอะจริงๆอันนี้อยากได้โทรศัพท์นะเนี่ย โอเค ก็ประมาณนี้ทุกคน แต่ว่าโทรหลักเนี่ยมันจะมีเสื้อให้ครับเยอะมากๆ คือจริงๆอยากได้ทุกเสื้อเลย แต่เดี๋ยวเราสะสมไปเรื่อยนะทุกคน ก็มีประมาณนี้นะทุกคน เดี๋ยวขอ ไปเก็บของขวัญ ถ้าเราสะสมชุดเซตได้เนี่ย เราจะได้เป็นของขวัญด้วยนะทุกคน เนี่ย แล้วถ้าเราสะสมนี้เสร็จเราก็จะได้เป็นอันนี้อีกนะทุกคน เต็มเลย เป้าหมาย ภาพลักษณ์ เดี๋ยวขอกดอีกนิดนึงนะ ตารางก็รับอีกนิดนึง เติบโตด้วย จะได้เพชร บุพเพได้อัน ใหม่
I am Roy. Here my
เดี๋ยวอัพให้ได้ 12 นะ เพราะว่าเราจะทำตัวละครที่เป็นบุพเพเนี่ย ที่มาใหม่อะ ที่แค่เลเวล1 เดี๋ยวจะทำให้ได้ 12 เหมือนเพื่อนนะทุกคน โอเค แล้วก็ค่าครองใจเพิ่มอีก1 แค่นั้นพอ อ๋อ ต้องเก็บเพชรด้วย ลืม เราแค่เข้าไปเฉยๆนะทุกคน เพราะนี่มันไม่ ได้ให้เราทำอะไร
We need you to talk. Did you find
แค่เข้าไปดูเนื้อเรื่องนิดๆหน่อยๆ ซึ่งมีแค่2
It's your first.
นิดเดียวมาก เป็น SR มีแต่ SR ไม่มี SSR เลย
I am Roy.
เดี๋ยวนะ โอเค หนึ่งหัวใจ
I am Roy. <clears throat>
โอเค บุพเพแล้วนะ รูปถ่าย อันไหน รางวัลสะสม โอเค ได้ท่าอีกนะทุกคน ถ้าเราแบบ ได้บุพเพมาเยอะๆนะ เราจะได้รางวัลสะสมนะทุกคน ได้รางวัล สะสม ได้ โอเค นี่เนื้อนี่เยอะมากเลยทุกคน คือได้มาแค่นิดเดียว ได้แล้วนะ อีกนิดเดียว เกมก็มีประมาณนี้นะคะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม MaMoCh Channel นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ